เอาละ โอเค เควสนี้ลุยกัน ว่าไงนาย ฉันต้องการให้นายช่วย ฉันมีเรื่อง นายรู้ว่าฉันคิดยังไงกับโคแวค ตอนนี้เราไม่มีจุดให้หลบอีกต่อไป คืนนี้ฉันมีแผนที่จะไปป่วนค่ายมัน นายไม่ตกใจในสิ่งที่ได้ยินมันเลย นายคิดว่าฉันทำอะไรแบบนั้นไม่ได้เหรอ สิ่งที่ดีกว่า มันทำให้ฉันง่ายกว่าเดิม ภารกิจที่ฉันวางแผนตอนนี้ มันยากมาก เพราะฉะนั้น ฉันเลยมาถามให้นายให้ใครสักคนเข้ามาช่วย ตอนที่เรากำลังใช้วอกกี้ทอกกี้ ฉันได้ยินเสียงรบกวน คลื่นความถี่ คิดว่ากลุ่มของแฟนคลับโคแวคกำลังดักฟังเราอยู่ และอยากจะขัดขวางภารกิจ ฉันกังวลว่าพวกมันอาจจะแอบตามเพื่อนร่วมทีมฉันไป ฉันไม่สามารถ ตามไปบอกเขา และฉันก็ไม่สามารถปล่อยให้แคมป์ไม่มีการป้องกัน พวกมันอาจจะ มีโอกาสเข้ามาทำลายแคมป์ได้ ฉันต้องการให้นายไปเตือนพวกเราเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น ไปบอกให้เขายกเลิกแผนการและซ่อนตัวอยู่เฉยๆจนกว่าสถานการณ์จะเย็นลง เร็วเข้า พวกมันจะโผล่มาเมื่อตอนตกดึก คนพวกนั้นไม่เหมือนพวกแฟนคลับบ้าๆนั้นแน่นอน พวกมันมีประสบการณ์สูง และสัมผัสได้เมื่อพูดถึงโคแวค เพื่อนร่วมทีมของเราน่าจะอยู่ในที่ไหนสักแห่งในหนองน้ำทางทิศเหนือไม่ไกลจากนี้ ฉันรอนายอยู่นะ เราก็รอตะปูเหมือนกัน ใช่ เฮ้ยแล้วแมปนี้มันจะมีไหมเนี่ย โอ้โห จำกัดเวลาด้วย จำกัดเวลาใช่ไหม โอเค งั้นเราก็รีบวิ่งไป เจออะไรก็เก็บได้ก็เก็บ เพราะว่ามีเวลาแค่ ไม่เยอะ แล้วก็ ไม่ นึกว่ากวางซอมบี้ ผมนี่ผวาเลย นี่ไงล่ะของจริง เอ้า โอ้โห โชคดีสุดๆไปเลยอะ เหวี่ยงใส่ซอมบี้แต่โดนกวางตายด้วย ไม่พวกนายเรากำลังรีบ ไม่เอาไม่ทำแบบนี้ไม่เอา โอ้โห เตา เปียง ไม่ ทุบ ทุบอุ้ย อุ้ย ประสบการณ์เฉียดตาย เอาไงดี เต่านี้ไม่ใช่ของที่จะเป็นเรื่องเล่นเลยนะเนี่ย โอ้โหเต่าสปีด ไม่ เอ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่งั้นไม่เอาไม่งั้นไม่เอาอย่างนี้ เฮ้ยนายมีเลือดกี่พันกันแน่เนี่ย เซ็ต อุ้ย อ้าว อ้าว แล้วทำไมไม่วิ่งล่ะเมื่อกี้อ้าว อ้าว ตายฟรีเลยเห็นไหม อี
You lose.
ไม่หรอกนายเรากำลังรีบ แล้วเต่าเมื่อกี้มีไหนเราจะไปเก็บของ โอเคกระดองเต่า ผิดทาง อุ๊ย มาจากไหนเนี่ย พรางตัวมาใช่นะเราอ่ะ อุ๊ยกระดองไม่ใช่นึกว่ากระดองเต่าโถ่ย หมด พลังงานหมด เพลงมาเพลงมา เอายิงใส่ใครแล้วเนี่ย9 นาที ใจเย็นๆใจเย็นๆ ต้องโดบช็อกโกแลต <coughs> โอเค บ้านเคลียร์ สรุปว่าเราไม่ได้ตะปูฮะ ฮัลโหล มีใครอยู่นั่นไหมเคนจีเองได้ยินแล้วตอบด้วยคู่หูนายกำลังถูกดักฟังฉันได้ยิน ฉันได้ยินใครอยู่น่ะ นายหรือเปล่าคู่หูฮัลโหล อ้าวนายเองเหรอเนี่ยได้เจอเพื่อนร่วมทีมฉันไหมไม่เจอเขาเลยเหรอ ไม่สบายใจเลยเนี่ย โอ้ได้ยินพวกสาวกโคแวกกำลังมาที่แคมป์ฉัน ฉันต้องไปจัดการมันแล้วเจอกันที่ฐานนะ เท่านี้แหละ ตายไปทีหนึ่ง ขอบคุณมาก เขารู้ตัวก่อนและออกไปหลบซ่อนตัวก่อนที่นายจะไปถึงแล้ว ฉันเหรอไม่ต้องห่วง ฉันมาแล้วไม่มีปัญหา บอกได้เลยพวกมัน รีบกลับไปแน่นอน ฉันหวังว่าจะได้รับข่าวจากเพื่อนทีมร่วมทีมเร็วๆนี้ และในตอนนี้ นายทำได้ดีสำหรับของรางวัลของนายแล้วเจอกัน ส่งเพื่อนร่วมทีมไปทำอะไรก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้เราต้องการตะปูมากเลยนะครับ จะไปทำ quest ล่า โคโยตี้ เอาตะปูอยู่ข้างล่างก็มีหนึ่งอันไม่ใช่เลย เอาละ ได้เวลาตามหาตะปูกัน ลุยเลย โอเคได้แล้วเราทำ quest เสร็จนะครับ กลับมารับ ตะปูอีก 10 อัน คิดว่าน่าจะเพียงพอกับการอัปเกรดอะไรหลายๆอย่างเลยนะฮะ ไม่เอานะพี่จุย เอาข้างล่างอีก1อัน เกมนี้นะครับท่านผู้ชมจะมีภารกิจพิเศษ ไม่งั้น เราเป็น challenge ของโคแวคนะฮะไม่เช่นนั้นเราจะอัพไม่ได้นะฮะ กดไม่ได้ ภารกิจของเกมนี้ก็คือ Defense ป้องกันฐานนะครับ โดยการตั้ง ไพลอน นี่ผมจะเล่นสูตรเดิมเหมือนที่โหมดออนไลน์นะฮะ โอเค ทำไมหันทางนี้อ่ะ ช่างมันเถอะ จากนั้น เราก็จะสร้างรั้วป้องกันไว้ 10 อัน คงวางไม่หมดหรอกฮะ กันไว้ให้ ซอมบี้โง่ๆเดินมาติดแล้วกันอะไรประมาณนี้แหละฮะ เมื่อกี้เหมือนเราจะทำ ปืน sniper ได้แล้วนะ ทีนี้ผมก็ไม่ค่อยใช้ปืนพวกนี้เท่าไหร่หรอก แต่ว่า เหตุจำเป็น ก็ต้องใช้แล้วฮะ สั่งมาเลย แล้วปืนชนิดนี้ ต้องใช้กระสุนขนาด 10 มม.ซึ่งของก็คิดว่าน่าจะมีอยู่แล้วนี้ สามารถทำได้ 400 นัด แต่ 300 ก็โอเคแล้วนะ Rifle Expert โอเค เอาละ เอาละครับ พร้อมหรือยังสำหรับการ defend ฐาน อันนี้ก็อัพละอัพซะหน่อย ไม่อยากใช้ตะปูเลยอ่ะ
You've decided to set up one of my pylons, Survivor. Great. We'll be able to help the lost survivors.
เพราะว่าเสานี้เป็นเสาประกาศให้คนเข้ามาหาที่นี่
I suggest you watch the explanatory video I made for you, so luck will be on your side for this challenge. Because believe me,
คือมันเป็น เหมือนกุศโลบายยังไง
luck is something you'll need.
ไม่รู้เราต้องมาปล่อยสัญญาณ ก็ต้องมาป้องกันอะไรอีก
Ah, Survivor, here to help me send out the signal. Or are you just here to collect the reward?
ไงมาช่วยฉันปล่อยสัญญาณ
Are you sure you're ready?
กระจายสัญญาณใช่ไหม
I see, I see.
Ready?
But I have to warn you, Kovac Insurance doesn't cover damage from attacks by the infected.
แน่ ประกันไม่จ่ายอีก <laughs>
Joking aside, if you think you're up to it, I'll prepare the signal. Good luck, Survivor.
เตรียมพร้อม สำหรับการปล่อยสัญญาณโชคดี ลุยเลย ต้องโดบอะไรไหม เอาเราไม่ได้ทำน้ำผลไม้เหรอ
The signal has been sent. I'm watching you.
งานเข้าสิครับไม่ได้ทำน้ำผลไม้ไว้ โหเล็งก็ช้า อะไรไม่รู้ครับผมเห็นอะไร เล็งได้นี่ ยิงหมดแล้วฮะ เฮ้ยใส่กระสุนดิ
That's kind of wimpy. Come on, show some enthusiasm.
เย็นแล้วมาหิวน้ำ อะไรตอนนี้เรา
Put your back into it. It's almost over.
จะหมดแล้วนะ
I underestimated you. I wasn't expecting that. You've got a future in survival.
โอเค challenge เสร็จแล้ว เห็นไหมฮะ เราสามารถอัพเป็นเลเวล11ได้เลย เดี๋ยวไว้สักจึกหนึ่งแล้วก่อนแล้วกัน โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมา จัดการเรื่อง EXP เรื่องของทีหลังนะครับ ถึงเวลาละ โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามรับชมในตอนนี้ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปเราก็คงจะต้อง เก็บของอัพแคมป์ อัพ EXP อีกหน่อย เพราะว่ามี skill อะไรที่เราต้องใช้อีกเยอะเลย อย่างพวกอะไรความหิว หิวน้องหิวน้ำอะไรเนี่ย หิวข้าวหิวน้ำเนี่ย ต้องเก็บกัน เกมนี้เป็นเกมที่ต้องใช้เวลาเล่นพอสมควรเลยฮะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุยกันต่อ ผมโรเนียลไรเดอร์นะครับ สนับสนุนเกมเมอร์ไทยเข้าใจเนื้อเรื่องของเกม แล้วพบกันตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ